วันนี้เราจะมาสั่งทิชชู่หนึ่งบาทนะคะสำหรับบ้านส้มนะคะ Shopee อ่าหนึ่งออเดอร์นะคะสำหรับร้านค้านี้ก็ทิชชู่หนึ่งบาทสองชิ้น อ่ารับโค้ดส่วนลดฟรี อ่าแล้วก็วันนี้เอาทุเรียน freeze dry นะคะ flash sale ห่อละเก้าบาทนะคะสองห่อ ใช้โค้ดส่งฟรี แล้วก็ แมสนะคะ หนึ่งบาทสองกล่องใช้โค้ดส่งฟรี รวมทั้งหมดนะคะออเดอร์นี้ ทุเรียนสองห่อ แมสแล้วก็ทิชชู่เราก็จะได้ รายการชำระเงินนะคะยี่สิบสองบาทได้รับส่วนลด แปดสิบเอ็ดบาทนะคะใช้โค้ดส่งฟรีทั้งสามร้านค้านะคะแล้วเราก็กดสั่งซื้อได้เลยเช็คที่อยู่แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ฟ้าเลือกวิธีการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code นะคะชำระเสร็จนะคะเขาก็จะนำพาเรามาหน้านี้เราจะกลับไปหน้าแรกหรือว่าการสั่งซื้อของฉันนะคะเราก็มาเช็คเลยนะคะอ่านี่นะคะ ร้านนี้เราจ่ายไปสองบาทค่ะร้านนี้เราทุเรียนสองห่อเราจ่ายไปสิบแปดบาทค่ะ แล้วก็อีกร้านนี้นะคะก็สองบาทค่ะทิชชู่ห่อละบาทค่ะทิชชู่ห่อละบาทค่ะ วันนี้ช็อปวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะครูฟ้าช็อปได้ทิชชู่ สามหนึ่งสองสามสี่ สี่ร้านนะคะหกร้านเราสามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้นะคะ ก็ อ่าเราใช้ไม่ทันหรอกค่ะทิชชู่หนึ่งบาทสั่งทุกวันเราเอาไว้แถมให้ลูกค้านะคะ โอเคนะคะลองมาสั่งซื้อดูนะคะทุกคน